ตัวอยู่ ครับให้ อืม อืมอืม ว้าวว้าวว้าว กินตะกอตาย ตะกอบน อืมอืมอืม อู้อู้เอาเยอะเอาเยอะ
จากเก้าโมงฮอดปลาชัดๆครับนี่ครับมีแต่ตัวงามนะครับ มีปลาหน่อยอยู่บ่กี่ตัวครับที่เหลือมีแต่ตัวงามๆเลยครับเหยื่อสามถุงครับใช้เหยื่อแค่สามถุง
ตัวไง สวัสดีครับสวัสดีครับนานาวันนี้ พานานามาตกปลาคลองด่านของเราครับ ตกคลองอย่างที่เราแล้ว มีเวลาอยู่ประมาณครึ่งมือนะครับ มันแรงเขากะ เหยื่อนี่เป็นเหยื่อ มาผสมเองครับ อืมถุงละสามถุง ลุงประดิน ดอกห้ำ แล้วก็ไผ่เขียวนะครับสามอย่าง
Okay.
แล้วเตรียมอุปกรณ์นะครับผม นี่ครับถังเอาไปเอามาผสมในถุงเลย ง่ายๆเลยครับนี่ นี่ครับรวมแล้ว มีกากมะพร้าวอยู่ในไผ่เขียวนะครับ นี่ ประมาณสองโลคนละ นี่ไก่ดำหน่อย อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ นี่เหยื่อเทใส่ทีละน้อยครับใส่ถัง นี่ เอา ใส่ตะกร้อตายสองขั้น ก็วิ่งสองขั้นนะครับแล้วก็ ตายใส่ขั้นน้อยครับ ก็วิ่งใส่ขั้นยาวขั้นใหญ่
Okay.
เป็นยังไงมาตายแล้วครับ จะโมงเลยประมาณเก้าโมง เห็นปะ ประมาณเก้าโมงครับเดี๋ยวลงเบ็ดประมาณเก้าโมงนะ ตะกร้อตายครับ ต่างของเผาในไฟเขียวอากลากเลย นี่ครับตะกอวิ่ง ได้ตะกอหน่อย เห็นปะวะ ศูนย์จุดแปด กับตะกอตายมันใช้เบอร์หนึ่งนะครับนี่ตะกอวิ่งใช้ศูนย์จุดแปด
Okay.
อืม ฟังไปเม็ดหนึ่งก็ได้ นี่ฟังไปเม็ดหนึ่งครับ เมืองก่อนมามีปลาหน่อยปะ ผมก็ไปอยู่ทางนั้นมา เกี่ยวตาดิ นั่นเหี้ยเอ้ย ฮะ เพื่อนเรามีแต่ต้นไม้เต็มเนี่ย โอ้ ตีเบ็ดยากหรอมัน หาวิธีตีเบ็ดก่อน ผมลงมานั่งตีพี่ครับ ไป ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับเราดุนเลย ก็เป็นเงียบๆนี่ งานวันธรรมดาบ่ค่อยมีคนนี่ โอ้ยไปหน่อย นี่ครับ ปลานิลไซส์สามนิ้วไซส์สามนิ้ว อืมตัวแรกตัวแรก ไปเรื่อย ไปเรื่อย ต่อกันเลยปุ๊บ อืม ใส่เดียวกันเลย อืม เตรียมพร้อมกันมาเลย โอ้ยมาท่านมาท่าน ง่ายอ่ะว่าเอาอ่ะ ดูวะ โอ้ย โอ้ยอยู่ โอ้ กินผักกันดีสี่ท่านเลย ข้ามสูงเลยตัวทำกันหมด อืม โอ้ย อันแรกอันแรกครับ อยู่บ่ บ่อยู่ จะมีบ่ทันเลย เอาเอาคันนี้กินต่อ ครับเฮ้ย ไม่รู้อีก อย่างวะ อะไรมึง มันมากิน เนี่ยมันยังมันมามันกินมันกินพอกันเนี่ย เขาให้ โอ้ย วัว กินพร้อมกันครับ สามคัน อืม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  อืม อืม อุ้ยอุ้ยสู้สู้ มาแล้วไซบิ๊กอุ้ย ว้าวว้าวว้าว ปลามือครับ นี่กินกินตะกอตาย ตะกอบน โอ้ โอ้โอ้เอาเยอะเอาเยอะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวงามมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จังกองมาโอ้จังกองมา แล้วตัวเข้ม อยู่ไหม โอ้โอ้โอ้ มาคูมาคู มาคูเลยครับ <laughs> จะเที่ยงกับนี่ โอ้หลุดหลุดวะ โอ้หลุดหลุด โอ้โอ้โอ้ เปิดวะ ติดติดกันตลอดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองขั้นสองขั้น นี่อยู่ไหม อู้อยู่ครับ มาเป็นฝูง แต่งงานทั้งนั้นเลย โอ้มาครูแล้วครับ แต่งงานทั้งครูเลย ไอ้คันนี้กิน
Okay.
อืม อืม เฮ้ย
เข้มครับเข้ม ลงใช้แค่สองขั้นครับ ท่านเดี๋ยวมาท่านครับ ใส่สวยเลยครับ ใส่งาม เหยื่อทองเนาะ ว้าว เลยเลย สูบเบ็ดดีแท้ว่าแต่ปลาพวกปลาคอปลาดุกนะ เอาละครับนาน่า ได้เวลากลับบ้านเฮาแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ ผลงานมื้อนี้ มีเวลาแค่ครึ่งมื้อนะครับมาเบิ่งผลงานกันเลย จากเก้าโมงฮอดบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับ อ่ามาเบิ่งผลงานหนึ่งพอได้อยู่ครับมีแต่ตัวงามเลยครับมื้อนี้ พอดีเสียงอยู่ในคลิปมันบ่ตรงกับเอ่อ นี่นะครับ มันเสียงมันแตกพร้อมแล้วก็เสียงมันบ่ตรงกับภาพนะ ผมก็เลยมาอัดเสียงใส่นะครับ ครับผมจะให้เบิ่งสภาพไม้ครับไปสอบผมลืมลืมให้เบิ่งสภาพไม้
จอดรถไปข้างทาง
นี่ครับอยู่ติดข้างถนนเลยครับ อันนี้ครับ อันนี้ปลาครับ เดี๋ยวให้เบิ่งปลาชัดๆครับนี่ครับมีแต่ตัวงามเลยครับ มีปลาหน่อยอยู่บ่กี่ตัวครับ ที่เหลือมีแต่ตัวงามๆเลยครับเหยื่อสามถุงครับใช้เหยื่อแค่สามถุง
ตัวใหญ่ครับ
งบหกสิบบาทครับ กับเวลาแค่สี่ชั่วโมงน้อยๆ
อืม โอเคครับ
ได้ปลาขนาดนี้ครับ เดี๋ยวพิกัดหมายผม จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม
오늘은
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้ส่ำนี้นะครับนั่นนะ
하 늘 이 아주 파 래.
ฝากติดตามช่องผมช่องจารน็อคเซียนปลาเล็กเนี่ยนะครับ
나의 앞에 있는 네 모 습 도 눈부시기만 해.
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับนั่นนะ
세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네.